โอเคครับคุณผู้ชมก่อนอื่นผมก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox เช่นเคยนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราอยู่กันใน map อ่าเขาเรียกว่า map อะไรวะ map ขุดบิตคอยน์นะทุกคนเดี๋ยวผมเอาอะไรให้ดูนะทุกคน ทุกคนดู ดูอาณาจักรของคนอื่นเขาแล้วทุกคนดูของผม แค่เนี้ยลองเล่นได้ถึงแค่นี้นะทุกคนใช่นะครับผมแล้วก็ตอนนี้เลเวลผมอยู่ที่เลเวลสามสิบหกนะครับผมแล้วก็มีตังค์อยู่ที่ สามจุดสี่สี่ พันล้านบาทนะครับผมใช่ทุกคนก็ map นี้ผมต้องอธิบายก่อนว่ามันเป็นยังไงนะทุกคนก็คือมันเป็น map ที่ให้เราซื้อการ์ดจอซื้อโต๊ะซื้อฐานซื้ออ่าเครื่องปั่นไฟให้มันขุดบิตคอยน์อัตโนมัติอะแล้วเราก็ไปแลกตังค์แบบในไอเนี่ยเขาเรียกว่าในอะไรวะในแบบ ระบบอะมาเป็นเงินสดแล้วเราก็ไปซื้อการ์ดจออะไรมาทำเรื่อยๆนะทุกคนใช่นะครับผมก็จะเป็นเกมแนวนี้นะครับผมก็อยากเชิญชวนทุกคนเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะ ชื่อ map ไว้บนชื่อคลิปนะทุกคนก็เข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะทุกคนก็คือตอนนี้พลังงานผมเนี่ยยังเหลืออยู่นะทุกคนนี่การผลิตพลังงานของผมอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด นะครับผมแล้วก็ใช้พลังงานอยู่ที่ หกจุดเก้า นะครับผมผมสามารถเอาการ์ดจอแพงๆมาวางไว้แถวนี้ได้นะทุกคนแต่ก่อนอื่นเราต้องสร้างโต๊ะขึ้นมาก่อนนะครับผมเราเอาแบบไหนดีแบบนี้เลย วาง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 ไว้แบบนี้ดีกว่าสองชั้นเลยโอเคตอนนี้ตังเราลดหรือเปล่าโอเคนี่นะทุกคนเดี๋ยวผมพาไปเอาตังก่อนปะไปกดตังดูดิว่าเราได้กี่บาทแล้วนะครับผมทุกคนดูบ้านคนอื่นเขาดิ บ้านอย่างรวยอ่ะแล้วดูบ้านผมดีแบบไม่มีอะไรเลยอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนดิ เอ่อตรงนี้มาถึงเราก็โอ้คนนี้ เอ เอฟ เค อยู่หน้าตู้เลยว่ะกด E นะครับผมแล้วก็เห็นปะตอนนี้ผมมีตังอยู่ในระบบอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดสี่หนึ่ง ล้านนะครับผม พันล้านเออพันล้านเนี่ยตอนนี้ใช่ผมก็กดแลกเปลี่ยนมานะครับผมปุ๊บเห็นตังด้านขวาขึ้นไปทุกคนใช่นะครับผมมันก็จะขึ้นมานะครับผมโอเคตอนนี้ราคาแบบขึ้นแบบแป๊บเดียวขึ้นอ่ะขึ้นหวบเลยอ่ะ แล้วก็สำหรับใครที่มาเล่นเริ่มต้นก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ซื้อการ์ดจอนะราคาสามสิบห้าบาทอะไรไป แต่ผมต้องไปซื้อการ์ดจอโหดๆมาแล้วทุกคนดูอัตราการพลังงานโอเคพลังงานสมดุลโอเคประสิทธิภาพเหมืองแร่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคนะครับผมเดี๋ยวตรงนี้เลเวลสิบห้าค่อยผ่านได้นะครับผมแต่เราเลเวลถึงสามสิบห้าแล้ว แต่ผมก็ได้เดินไปดูแล้วว่าเลเวลสามสิบห้าเนี่ยมันคืออะไรนะครับผมมันก็คืออ่าเครื่องปั่นไฟนะครับผมใช่ตรงนี้จะเป็นการ์ดจอเดี๋ยวเราลองซื้อการ์ดจอตรงนี้นะครับผมเห็นปะ เลเวลสิบห้าเนี่ยการ์ดจอเริ่มต้นราคาที่สามร้อยห้าสิบล้านแล้วแล้วก็เจ็ดร้อยล้าน หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันแปดร้อย สามพันหกร้อย โอ้โหเดี๋ยว สล็อตนี้เราจะเอาตัวราคาเจ็ดร้อยล้านนะครับผมสล็อตนี้ไม่ดีกว่าปะ เอาตัวพันสี่ไปเลยปะสามการ์ดจอระบายความเอ้ยสามใบพัดระบายความร้อนไปซื้อนะครับผมเราก็ซื้อไปซื้อ ดูตังค์ด้วย เราก็ซื้อตัวที่ สามตัวที่สี่ตัวที่ห้าโอเคได้ห้าตัวแล้วเราก็จะเอาไปวางที่โต๊ะที่เราวางไว้นะครับผมก็จะเอาการ์ดจอไปใส่ตรงนั้นนะครับผมแต่เราต้องดูด้วยว่าเครื่องปั่นไฟเราเนี่ยจะผลิตไฟฟ้าทันหรือเปล่านะครับผมใช่นะทุกคนนี่นี่ไอ้พวกเครื่องปั่นไฟก็จะเป็นกังหันลมเครื่องอะไรพวกนี้แล้วเราก็ตรงนี้เราก็จะเอาการ์ดจอมาใส่นะครับผมตรงนี้เราก็คลิกใส่ไปที่เราซื้อมาอะไรเนี่ย โอ้ซีรีส์ห้าร้อย แค่ซีรีส์ห้าร้อยนะทุกคนอย่างแพงอ่ะ ปึ๊บ เห็นปะมันจะขึ้นเตือนเนี่ยพลังงานไม่พอเราก็ดูตรงนี้เห็นปะมันกินสิบแปดวัตต์ เราก็ต้องไปซื้อไปกดตังค์แล้วก็ไปซื้ออ่าเครื่องปั่นไฟมานะทุกคนใช่เห็นปะ ราคาการ์ดจอยิ่งแพงยิ่งกินไฟอ่ะจากเราผลิตได้ เจ็ดจุดแปด ตอนนี้เป็น สิบแปดจุดเก้า อ่ะคือเราขาดไปประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง พลังงานเลยนะทุกคนเราก็ต้องกดตังค์ตรงนี้นะครับผมโอเค โอเคตอนนี้เราซื้อเหรียญบิตคอยน์นะครับผมใช่นะทุกคนเหรียญอื่นเราไม่เล่นนะครับผมตอนนี้เราเล่นบิตคอยน์อย่างเดียวนะครับผมใช่ แต่เราต้องไปดูเครื่องปั่นไฟก่อนนะครับผมโอเคเรามีตังค์เท่าไหร่ ดูก่อนนี้ สองพัน กว่าล้านนะครับผมเดี๋ยวเราต้องไปดูกันว่าจะยังไงนะครับผมพลังงานเราไม่เพียงพอตอนนี้ร้านค้ามีอะไรเอ่ยผมไม่ได้เล่นนานอันนี้น่าจะเป็นสำหรับสายเติมนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูร้านนี้ก่อนว่าเครื่องปั่นไฟอะไรยังไงถูกต้องหรือเปล่านี่ที่ซื้อต่อไปเนี่ยน่าจะมีการ์ดจอกับเครื่องปั่นไฟที่ดีขึ้นนะทุกคนใช่แต่ต้องใช้เลเวลถึงเก้าสิบห้าเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่นี่หว่านี่นี่นี่เครื่องปั่นไฟ สองอันนี้เพิ่มขึ้นมา เก้าจุดห้า ว่ะทุกคน อันนี้ยี่สิบสอง ห้าสิบวัตต์เลยว่ะอ่าเอาตัวนี้ไปแล้วกัน สองพัน ล้านโอเคเราเหลือตังค์อยู่เท่าไหร่เก้าร้อยกว่าล้านเราขาดอีกประมาณ สาม สามพลังงานนะทุกคนแต่เราลองดูร้านนี้ก่อนดีว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูก่อนนี่ก็เป็นการ์ดจอมีเครื่องปั่นไฟด้วย สามสิบ หกไม่ใช่เครื่องปั่นไฟเนี่ยมันเป็นโต๊ะดีกว่าเออเป็นโต๊ะเดี๋ยวเราต้องเอาเครื่องปั่นไฟนี้ไปวางก่อนนะทุกคนแล้วก็ไปซื้อมาเพิ่มนะครับผมเพราะว่าการ์ดจอยิ่งแพงยิ่งกินไฟเยอะนะครับผมอันนี้มีให้ซื้อนะครับผมแต่เราไปซื้อมาแล้วนี่ไง เราก็ต้องวางใกล้ๆหน่อยนะทุกคน มันจะได้ให้พลังงานนะครับผมขาดอยู่ หนึ่งจุดห้า นะครับผม อืมขาดอยู่ หนึ่งจุดห้า หรอ เห็นปะตอนนี้มี สิบเจ็ด หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า เดี๋ยวเราไปเอาตังค์ก่อนทุกคน แล้วดูของเขาที่ทองกันหมดแล้วอ่ะ คือได้ผลิตตังค์ได้เท่าไหร่เนี่ยน่าจะได้เยอะพอสมควรนะทุกคนใช่นะครับผมแต่ผมลองเข้าไปเอาดูนี้แล้วกราฟพุ่งไหมพุ่งมากอุ้ยห้าพัน โอเค ไป เรารีบไปซื้อกันดีกว่าทุกคนมีตังค์อยู่ ห้าพัน ล้านนะครับผม หกพัน ล้านเราต้องรีบไปซื้อเครื่องปั่นไฟก่อนแล้วก็วางให้มันผลิตได้เยอะกว่านี้นะครับผมใช่นะทุกคนไม่รู้ว่าเหรียญอะไรดีนะทุกคนใช่ทุกคนถ้าใครมีความรู้เกี่ยวกับแบบนี้นะครับผมก็สามารถแนะนำผมได้นะครับผมใช่สามารถแนะนำด้านล่างคลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ซื้อไป โอเค แล้วก็ไปรีบกลับนะครับผมจังหวะนี้จะได้พลังงานเพียงพอนะครับผมทุกคนตอนนี้เราเลเวลสี่สิบสองแล้วครับผมเลเวลถือว่าขึ้น ถือว่าขึ้นเร็วนะทุกคนเลเวลอ่ะถือว่าขึ้นเร็วเลยนะครับผม อันนี้คืออะไรสีฟ้าๆนี่เอออยากรู้ว่าเครื่องสีฟ้าๆนี่คืออะไรอ่ะอันนี้คือคนเพิ่งเล่นใหม่อ่ะหรือว่าอะไรวะอ๋อเขาน่าจะซื้อที่เพิ่มปะเล่นใหม่ไม่น่ามีโต๊ะแบบนี้นะน่าจะซื้อที่เพิ่มอ่ะ ซื้อที่ซื้อที่โอเคเราก็ตรงนี้เราก็วางควบคู่กันเลยครับผม หมดปัญหาที่ว่าพลังงานไม่เพียงพอนะครับผมผลิตได้ยี่สิบหก นะครับผม พลังงานสมดุล เจ็ดจุดเก้า โอเค ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประสิทธิภาพเหมืองแร่โอเคเดี๋ยวเราลองไปดูราคาตลาดบิตคอยน์เลยดีว่าเราควรจะเปลี่ยนเหรียญหรือไม่หรือว่าจะใช้เหรียญเดิมไปนะครับผมไหนลองไปดูซิดูซิมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าเอ่ย นะครับผมก็กำลังบันทึกข้อมูลโอเคอันนี้เหรียญก็ถือว่าราคาอยู่ที่หนึ่งบิตคอยน์เท่ากับ สี่พันห้าร้อย ตอนนี้เราอืมนี่ที่จริงเรามีอยู่เก้า เก้าพันกว่าล้านนะทุกคนแต่มันโดนภาษีไป สี่จุดห้า คือภาษี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเอ้ยไม่ใช่ภาษีแต่ค่าคอมมิชชั่นเออแล้วก็เอาไปแล้วก็เปลี่ยนอัตราดิคอย no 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 เท่ากับ แปดพันห้าร้อย เลยว่ะทุกคนอันนี้ สี่พันห้าร้อย เองคือว่ะเราอยากเปลี่ยนว่ะ เปลี่ยนอัตราเปลี่ยนอัตรา no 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 เปลี่ยนสกุลเป็น ชาลาลิสโอเคเอ้าทำไมไม่เดี๋ยวเราแป๊บนึงทุกคนผมกำลังงงกับระบบอยู่ว่ะ เปลี่ยนอัตราห้าร้อยห้าสิบ Robux ผมไม่เปลี่ยนนะ <laughs> ถ้าต้องใช้บิตคอยน์ไปยาวๆนะทุกคนเพราะว่าเราสายฟรีนะครับผมตอนนี้เรามีโอเคเดี๋ยวเราผมรู้แล้วเราซื้ออะไรเราต้องไปซื้อเครื่องปั่นไฟราคา ห้าพัน ล้านปะ ห้าหมื่น ล้านอ่ะมันเขียน ห้าสิบ บี อ่ะ ห้าหมื่น ล้านนะครับผมใช่หรือเปล่าวะเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมวิ่งไปดูก่อนว่ะทุกคนเออต้องไปดูเพื่อความชัวร์ก่อนนะทุกคนแล้วก็ จะซื้อการ์ดจอราคา หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านมาลงให้เต็มสองชั้นนี้เลยนะทุกคนใช่นะครับผมลังดับยี่สิบพร้อมแล้วโอเคอะไรเอ่ยโอเคโอเคเดี๋ยวเราต้องวิ่งไปดูก่อนว่าจะเป็นยังไงนะครับผมปึ๊บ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 วิ่งเข้ามาแล้วนี่ไอ้เครื่องปั่นไฟราคาใหญ่ของใหญ่เลยอ่ะอันนี้คือโต๊ะอันนี้คืออ๋อ อ๋ออันนี้ยี่สิบสองว่ะห้าสิบยี่สิบสองเองว่ะทุกคนอันนี้เก้าห้าเลยว่ะเครื่องนี้เครื่องเดียวน่าจะไม่กินพื้นที่แต่เรายังไม่มีตังค์นะผม เราต้องเอาเครื่องนี้ก่อนหนึ่งเครื่องนะครับผมโอเคเครื่องนี้ยี่สิบสองคือสองหมื่นสองพันล้านนะทุกคนถือว่าแพงไหมแพงนะครับผมแต่เราน่าจะผลิตทันอยู่นะทุกคนนี่เราก็เปิดลังดูดิ เปิด มันให้ฟรี อะไรวะ เอ้ยขอสีแดงโอ้ ทำไมไม่ให้สีแดงผมอะ ผมไม่ชอบเลยอะลองเอาใหม่ดูดิทุกคนจะได้อะไรดูดิ ลุ้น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  ขอสีแดงหน่อยสักการ์ดหนึ่ง ดูดิจะได้อะไร จะบอกนะว่า โอ้ โอเคเอาขายทิ้งได้ไหมนี่อยู่ในคลังสินค้าเรานี่ ผลิตโอ้โหผลิต ขาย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  ขายเลยครับผม <laughs> ไม่ดีไม่ดีไม่ดีเดี๋ยวเรามากดตังค์ตรงนี้ก่อนนะครับผมเอาตังค์เข้าสู่บัญชีเราแล้วเราก็จะเอาไปต่อยอดนะครับผม โอเคยี่สิบสองครบแล้วครบแล้วครับผมเดี๋ยวเราไปซื้อเครื่องปั่นไฟแล้วก็จะซื้อการ์ดจอกลับมาด้วยนะครับผมก็คือระหว่างที่เราวิ่งไปเนี่ยผมจะอธิบายก่อนนะทุกคนว่าทุกคนอาจจะคอมเมนต์ถามมาเยอะว่าทำไมพี่ไม่ live stream เลยก็คือช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเวลาว่างนะทุกคนก็ มันใกล้จะ แบบยังไงอะมันใกล้จะปิดเทอมแล้วแบบมันมีการสอบการอะไรด้วยนะทุกคนใช่นะครับผมผมก็พยายามหาเวลาว่างมาอยู่นะทุกคนใช่นะครับผมพยายามหาเวลาว่างมาอยู่แต่มันยังไม่มีจริงๆทุกคนถ้ามีผมจะรีบมา live stream ให้ดูเลยนะครับผมโอเคเราซื้อมาแล้วแล้วก็ตังเราเหลืออยู่เจ็ดแปดเราก็ไปซื้อการ์ดจอดูดิจะซื้อไปได้กี่ ตัวนะครับผมสำหรับการ์ดจอของเรานะครับผม โอเคตัวไหนนะ ตัวพันสี่โอเคซื้อ โอเคได้ประมาณสี่ห้าตัวเมื่อกี้เราก็ไปวางการ์ดจอเพิ่มนะครับผมเฮ้ยทำไมเขาวิ่งเร็วจังวะทำไมผมวิ่งไม่ได้คุณผู้ชมคนคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับหรือมันต้องเติมหรือว่าอะไรวะทุกคนมันค่อยวิ่งได้นะครับผมก็คือคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะทุกคนผมกำลังลองไอ้นี่อยู่นะทุกคนเขาเรียกว่าลองอะไรวะ ลองระบบของ YouTube อยู่นะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับอ่าแล้วก็ no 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 เราก็ใส่การ์ดจอไป โอเคใส่การ์ดจอนะครับผม ใส่ไป ชิลลี่ห้าร้อย นี่ห้าร้อยใส่ไป อีกตัวหนึ่งเราก็มาใส่ฝั่งนี้นะครับผม โอเคดู ตอนนี้การสิ้นเปลืองอยู่ที่ สามสิบจุดเก้า นะครับผมแล้วก็การผลิตพลังงานเราอยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดแปด โอ้ถือว่าเยอะต้องเอาให้เต็มชั้นนี้นะครับผมแล้วก็ดูว่ามันต้องซื้อเครื่องปั่นไฟเพิ่มหรือเปล่านะครับผมก็คือโอ้ เฮ้ยนี่มีการ์ดจอนี่ด้วยขโมยได้ไหมวะนิสัยไม่ดีอ่ะจะไปขโมยของเขาอ่ะ นิสัยไม่ดีเลยอย่าไปขโมยของเขาแลกเปลี่ยนมาเลยครับผมแล้วเราก็ไปซื้อการ์ดจอนะครับผมก็คือคลิปนี้นะครับผมอาจจะยาวหน่อยเพราะว่าผมกำลังลองระบบ YouTube แล้วก็จะแบบยังไงอะมาให้ทุกคนหายคิดถึงกันนะครับผมก็คือมันแบบ เขาเรียกว่ายังไงอะทุกคนก็คลิปยาวๆหน่อยให้ทุกคนได้ดูนานๆหน่อยนะครับผมใช่นะครับให้ทุกคนหายคิดถึงกันนะครับ หมดแล้วหมดแล้วแหละตังกู <laughs> กดรัวๆไม่รู้ได้มากี่อันเมื่อกี้เอ้ายังไม่หมดอีก Oh my god หมดแล้วครับจังหวะนี้หมดเรียบร้อยแล้วครับผม แล้วก็วิ่งกลับไปใส่นะครับผมเราซื้อมาเกินหรือเปล่าวะเนี่ย ในคลังสินค้านี่มีแปดตัว ชาร์จด้านวางได้เท่าไหร่วะเนี่ยแล้วเราก็จะขยับขยายการ์ดจอเป็นสีแดงดูนะครับผมสีเขียวเรามาแล้วเราก็ให้มันผลิตได้เยอะๆนะครับผมเราก็ใส่ไปนะครับผม ใส่ไป ปึ๊บ ปึ๊บ อ่าอุ้ยผมซื้อมาเหลือด้วยว่ะทุกคน จริงอันนี้ซื้อมาเหลือด้วย เหลือแบบเหลือเลยเอ้ยไม่เหลือพอดีเป๊ะโอ้โห แล้วก็ โอเคพลังงานเราก็ถือว่าใช้ได้ห้าสิบวัตต์โอเคเดี๋ยวเราต้องซื้อเครื่องปั่นไฟมาอีกสักเครื่องนึง แล้วก็แต่ก่อนอื่นเราต้องวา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 งชั้นนี้ไว้ก่อนไว้ทุกคน วางชั้นนี้ โอเคแล้วก็มันหมุนยังไงวะอันนี้ไงกด R หมุน พอตรงนี้ โอเค เรียบร้อย ถือว่าใช้ได้นะครับผม มีอะไรอีกหรือเปล่าโอเคทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ พลังงานสมดุล ยี่สิบหก โอเคคือสมดุลนี่คือพลังงานสมดุลพลังงานเนี่ยคือพลังงานที่เหลือนะครับผมก็คือจะเหลืออยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก นะครับผม ยี่สิบหกจุดเจ็ด โอเคเดี๋ยวเราก็รอสักพักหนึ่งแล้วก็กดตังไปซื้อการ์ดจอเฮ้ยไม่ใช่ดิซื้อเครื่องปั่นไฟก่อนนะครับผมใช่นะทุกคนก็ซื้อเครื่องปั่นไฟเสร็จปุ๊บเราก็จะซื้อการ์ดจอที่มันตัวแพงขึ้นกว่านี้นะครับเฮ้ยทำไมกราฟดิ่งจังวะ สี่พันห้าร้อยสามสาม กราฟกราฟแบบดิ่งมากอะมันมีเครื่องปั่นไฟตัวหนึ่งใช่ป่ะทุกคนที่ เก้าสิบห้า บี ก็คือ เก้าหมื่นห้าพัน ล้านนะครับผมใช่เราก็ต้องรอตัวนั้นนะครับผมคือแบบซื้อทีเดียวจบนะครับผมเดี๋ยวระหว่างนี้ที่เรารอ เพื่อไม่ให้มันน่าเบื่อเกินไปนะครับผมเราก็ไปดูราคาการ์ดจอที่เราจะซื้อนะครับผมว่าจะซื้อตัวไหนนะครับผมแล้วก็รอดูก่อนอันนี้คือฝั่งนี้จะเป็นอันนี้คืออะไรวะ ดูดิอันนี้น่าจะเป็น ของ สี่ร้อย สองพันห้าร้อย สามพัน อันนี้เป็นของค่ายแดงหรือเปล่าเออตัวนี้ก็น่าสนใจนะ สีเขียวสีแดงมันต่างกันยังไงวะมันใช้ด้วยกันได้เปล่า <laughs> ไม่เราสีเขียวมาแล้วเราก็เขียวไปเลยดิ เออเราอย่าไป ท้อแท้ดิ แพงสุดเท่าไหร่วะ การ์ดจอตัวหนึ่งแพงสุดปัดไม่ถูกต้อง <laughs> คืออะไรวะอันนี้คือบิตคอยต่อวินาที สี่เค อ๋ออันนี้คือ สิบสองเลยเหรอ การกินพลังงาน แปดจุดห้า อันนี้คือการ์ดจออ่า ยี่สิบสี่ บี คือ เจ็ดเลยเหรอ โอ้มันแพงเกินเราตัวไหนดีทุกคนจุดสองเหรออันนี้คือเวอร์ชั่น เลเวลหนึ่งเหรอ อืมเอาตัวนี้ดีไหมทุกคนหรือว่าอีกตัวหนึ่งดีปะ สามพันหกตัวนี้ผมว่า เจ็ดจุดสอง ไปเท่าไหร่วะ เจ็ดจุดห้า ผมว่าตัวนี้ดีสุดอัปเกรดมาแค่เลเวลเดียวเองไม่ดิสองเลเวลดิคือ ผมว่าไอตัวนี้แหละดีสุดแล้วเนี่ย โอเคก็กินไฟไม่เยอะด้วยนะครับผมเพราะว่าเราจะเอาปริมาณจำนวนให้มันเยอะขึ้นนะครับผมใช่นะทุกคนแล้วก็ค่อยอัปเกรดไปตัวแพงก็แล้วกันนะครับผมเราต้องเอาให้มันเยอะเยอะยิ่งดีอ่ะยิ่งเยอะยิ่งดีอ่ะเอาเยอะไว้ก่อนดีกว่าทุกคนใช่นะครับผมโอ้ยังไม่พออีก ท้อแท้ ราคาร่วงหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเราก็ เอ เอฟ เค อยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งนะครับผมทุกคนก็จังหวะนี้ก็ฟังเพลงคูณแปดไปนะครับผม มาทุกคนผมคาดการณ์ว่าน่าจะได้แล้วนะครับผมโอเคเก้าสิบหกเดี๋ยวเราไปซื้อเครื่องปั่นไฟกันก่อนเลยนะครับผมคือยืน เอ เอฟ เค ก็ถือว่าใช้เวลาพอสมควรนะครับผมสำหรับที่เราเป็นมาเมื่อกี้นะครับผมโอเคเฮ้ยทำไมเลเวลขึ้นเร็วจังอะตอนนี้เลเวลเท่าไหร่แล้ววะห้าสิบสองแล้วอะ คือแบบขึ้นเร็วมากอะทุกคนโอเคอันนี้คือปรับเปลี่ยนความเร็วอะฮะกดอยู่ในโหมด X อ๋อ อ่าโอเคโอเคโอเคถือว่ารู้เรื่อง โอเคโอเคผมต้องซื้อก่อนเอออย่าเพิ่งไปทำอะไรอย่างอื่นนะครับผม โอ้โหซื้อมาแล้วดูตังค์ครับ โอ้นะครับผมเหลืออยู่พันล้านนะครับผม นี่นะครับผมทุกอย่างต้องมีการลงทุนแล้วก็ลงทุนแล้วก็จะตามมาด้วยความเสี่ยงนะครับผม ที่อยู่ราคาบิตคอยน์ในเกมนี้มันไม่ร่วงเว้ยถ้าชีวิตจริงนี่คือแบบร่วงแบบร่วงยับยับอะทุกคนอ่าฮะแล้วเราก็กลับไปดูนะครับผมว่าเราจะได้อะไรมาแล้วสองชั้นนี้นะครับผมเราจะวางเป็นเจ้าตัว อ่าราคา สามพันหกร้อย ล้านนะครับผมโอเควางตัวนี้ทุกคน นี่ก็ได้ไหม โอเค ได้แหละตรงนี้เดี๋ยวเราก็ต้องไปเอาตังค์ไปซื้อตัวการ์ดจอมาเพิ่มนะครับผมเราจะรอซื้อทีเดียวไม่ได้นะทุกคนเพราะว่า มันจะยังไงเขาเรียกว่ามันยังไงวะแบบมันจะแบบเสียเวลาเรานะครับผมเราซื้อมาเรื่อยๆเรื่อยๆให้มันผลิตเร็วขึ้นเร็วขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมเราต้องซื้อแบบนี้นะทุกคน จะไปแบบรอซื้อทีเดียวมันไม่ได้นะครับผม เฮ้ยแล้วบ้านตรงนี้เขาหายไปไหนเฮ้ยเข้าบ้านคนอื่นไม่ได้ด้วยเฮ้ยตรงนี้ไม่มีคนเว้ยอยู่บ้านตรงนี้ไม่มีคนนะครับผมเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่ดีขึ้นต้องเข้าไปในนู้นเนาะเดี๋ยวค่อยไปสำรวจแล้วกันเฮ้ยพ่อหนุ่มนี้การ์ดจอค่ายแดงว่ะ ค่ายแดงกับค่ายเขียวมันต่างกันยังไงวะทุกคนผมยังไม่ได้ดูแบบชัดเจนเลย โอเคดูดิ ตังด้วย ดูดิซื้อได้กี่อัน โอเคหมดแล้วนะครับผม มีกี่อันเอ่ยดูในคลังสินค้ามีหกอันเฮ้ยถือว่าใช้ได้หกตัวแต่เพิ่มประสิทธิภาพมากเลยอ่ะโอเคเราก็วิ่งแล้วเราต้องลองวางไอ้แท็บนี้ดูว่ะว่าเราจะวางได้ไหมแล้วดูทุกคนเขาวางเครื่องปั่นไฟเขาดิ โอ้สุดยอดอ่ะแต่นี่มันย้ายได้อยู่นะทุกคนเราไม่ไม่มีปัญหาเรื่องนั้นอยู่แล้วนะครับผม โอเคโอเค ดูดิมันจะผลิตแบบเร็วมากไหมซีรีส์หกร้อยมาแล้วจ้าตอนนี้กินไฟไปที่เจ็ดสิบสามนะครับผมแล้วก็ สมดุลพลังงานเหลืออยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดโอเคเหลือเฟือนะครับผม เหลือเหลือเหลือมากๆเลยทุกคนโอเคมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าตรงนี้เป็นแผงอะไรของใครก็ไม่รู้นะครับผม ว่าผมจะเคลื่อนย้ายของผมเคลื่อนย้ายยังไงวะ เป็นไง <laughs> คือแบบซื้อมาตั้งแต่ซีรีส์แรกๆโอเคถือว่าจะได้รกๆหน่อยนะทุกคนแต่ รกแต่ได้คุณภาพนะครับผมใช่เออแล้วขอให้ระวังอะไรวะทุกคนอ๋อนี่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  แสนห้าระวังตรงนี้ดิ คืออะไรอ่ะ อ๋อ หมดความเร็วนี่ไงผมวิ่งเร็วได้แล้วทุกคน นี่ไงวิ่งเร็วได้แล้วไปไม่ไปไหนจริงๆเลยเหรอวะ ฮัลโหลครับไม่ไปไหนอ๋อถ้าเปิดไมค์คุยได้คงเปิดคุยแล้วโอ้โห คนดูดิแป๊บเดียวได้อ่ะ ไปแล้ว วิ่งไป วิ่งมันวิ่งเร็วนะเนี่ยโอเคเราก็วิ่งแบบทั้งวันอะ วิ่งแบบวิ่งอะ โอเคการ์ดจอการ์ดจอการ์ดจอตัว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 นี้ตัวนี้ ซื้อซื้อซื้อน่าจะเต็มชั้นหรือเปล่า ปุ๊บโอเคหมด ไปไปวิ่ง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 บิตคอยโอเค เหรียญบิตคอยเรามีเหรียญบิตคอยอยู่ที่ สองล้านเหรียญนะครับผมเหรียญละสี่พันห้านะทุกคน ว่าคุ้มนะโอ้ยเราซื้อมาสิบตัวเลยเหรอวะ เราตังก่อนโอเคแล้วเขาก็ เอ เอฟ เค อยู่ตรงนี้กูมาทีไรกูก็ทักเขาทุกทีนะครับผมวิ่งไปนะครับผมวิ่งเร็วค่อยทันใจหน่อยเออให้เร็วหน่อยดีวัยรุ่น โอเคแล้วก็ ขาดอีกสองตัวใช่ปะโอเคทุกคนขาดอีกสองตัวแล้วก็วิ่งกลับนะครับผมจังหวะนี้ตรงนี้กูวิ่งเข้าบ้านเขาได้ไหม วิ่งเข้าได้ด้วยนะครับผม <laughs> บ้านคนอื่นเขาก็วิ่งเข้าไปทั่วนะครับผม ปุ๊บโอเคโอ้ โอเคโอเคถือว่าใช้ได้นะครับผมแล้วก็ดูพลังงานตอนนี้ดิ ใช้ไปร้อยสามสิบสี่เหลืออยู่เก้าสิบสองน่าจะได้อยู่ทุกคนเดี๋ยวเราต้องวางชั้น เดี๋ยวเราลองไปซื้อชั้นแพงๆมาดูดิทุกคน ชั้นที่เห็นอยู่ตรงเลเวลสามสิบห้าค่อยซื้อได้เดี๋ยวเราลองไปซื้อตรงนั้นมาดูดีว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม ต้องการเลเวลเก้าห้าตอนนี้เราเลเวลหกห้าแล้วเนี่ยชั้นเนี่ย ซูเปอร์ดับ อ่าเอาเอาตัวแบบนี้แล้วกัน ใส่ได้แปดใบ แปดใบแปดใบเดี๋ยวเราดูราคาการ์ดจอไปด้วยนะครับผม โต๊ะนี้เราเล่นค่ายแดงเลยไหมวะ เออน่าสนใจนะทุกคน นี้โต๊ะที่นี้เพิ่มปลั๊กไฟทั้งหมดอ๋อ โอเค เออเราเล่นค่ายนี้ดีกว่าไหมวะ ค่ายแดงค่ายแดง อันนี้ตัวเท่าไหร่กินไฟสิบแปดวัตต์มันกินเยอะเกินไปหรือเปล่าวะ ยี่สิบหกอืม สองหมื่นหกสองหมื่นหกอ่ะดูฝั่งนี้ดิ อันนี้สิบสอง อันนี้ยี่สิบสี่ ก็เท่ากันว่ะทุกคน เราเอาค่ายเขียวดีกว่าวะ สองหมื่นสี่น่าจะ work กว่านะครับผมใช่นะครับผม เราก็ต้องสำรองตังค์ไว้ซื้อเครื่องปั่นไฟอีกนะครับผมแต่วันนี้ ปุ๊บเราก็วางโต๊ะ โต๊ะโต๊ะโต๊ะเราก็จะวางตรงนี้เลย ใกล้กังหันปุ๊บตรงนี้โอเค แล้วเราก็ดูพลังงานเราเหลือเท่าไหร่วะเก้าสิบสองน่าจะได้การ์ดจอเพิ่มอยู่นะทุกคนเราก็ไปซื้อการ์ดจอเพิ่มก่อนนะครับ โอเค ที่หกสิบหกโอเคซื้อยี่สิบสี่น่าจะได้ประมาณสี่ตัวอยู่มั้ง ไม่สี่ตัวก็ห้าตัวอยู่ไม่ถึงว่ะน่าจะสี่ตัวแล้วมั้งเนี่ย คิดยังไงของกูว่าสี่ตัวมันได้แค่สองตัวเองสี่ตัวยังมั้ง <laughs> นี่แหละเวลาเขาเรียนคณิตแต่ไม่เรียนแหละผลของการไม่เรียนไม่ตั้งใจเรียนนะครับผมโอเคใส่ได้สองตัวดูดิ กินไฟไปเท่าไหร่ละดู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 โอ้โห กินเยอะนะเนี่ย เราไปเอาตังค์เพิ่มนะครับผมน่าจะผลิตตังค์ได้เร็วอยู่เดี๋ยวเอาห้าสิบเจ็ด เราเอาไปสักสี่สิบแปดกำลังพอดีได้อีกสองตัวนะครับผมใช่แล้วทุกคนนี่ไม่ไปไหนอ๋อนี่นี่ร้านแรกเดี๋ยวผมพาดูราคาเริ่มต้นสามห้าผมซื้อตัวไหนวะทุกคนดูดิ นี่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 ห้าสิบ เอ็ม แล้วเนี่ยมี อาร์ จี บี เริ่มมี อาร์ จี บี เข้ามาแล้วเว้ย ซีรีส์สองร้อยเหรอเนี่ย ซีรีส์สองพัน โอเค เราต้องไปซื้อการ์ดจอเพิ่มอีกสักสองตัวนะครับผมโอเคสองตัวได้อยู่ เราก็วิ่งอย่างเดียวครับเรามีวิ่งแล้วเราก็สบาย แล้วก็สีแดงคือกระโดดสูงอะไรแบบนี้เหรอ น่าจะใช่มั้งทุกคนปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มันมีอะไรแพงกว่ายี่สิบสี่ไหมอ๋อเนี่ยยี่สิบสี่แพงสุดของร้านนี้แล้วเว้ย เฮ้ยเราเล่นการ์ดจอสุดเลยว่ะ เราเล่นสุดเลยว่ะสุดของร้านแล้วว่ะสามารถไปคุยโม้ได้นะเนี่ยการ์ดจอสุดของร้านแล้ว โอเค แล้วเราก็ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเหลือเท่าไหร่วะเหลือสามสิบเก้าหรือยี่สิบสองแล้วทุกคนน่าจะได้อีกตัวหนึ่งเราก็ต้องซื้อเครื่องปั่นไฟมานะครับผมอ่า มันมีโหมดลบด้วยนะทุกคนเราสามารถลบเออนี่มันเกะกะว่ะเราลบออกได้มั้ยมันคงไม่เสียหายอะไรหรอกมั้งผมว่านะ โหมดลบ ลบ ลบโอเคมันลบได้โอเคนะครับผมดูพลังงานลดลงเท่าไหร่โอเคลดลงเยอะอยู่นะครับผมเราต้องเอาตังค์ เก็บตังค์ซื้อเครื่องปั่นไฟนะครับผม ราคาเก้าสิบห้าเหมือนเดิมนะทุกคนรอบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมดูดีดูดีก็โอเคทุกคนสำหรับ อี พี นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวมี อี พี สองมาให้รับชมกันแน่นอนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะทุกคนสำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย